สวัสดีครับ ผมชื่อ Sittichai Yakhumlue นะครับ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งเป็น Sales Manager นะครับที่ดูแล Product ที่เป็นทางด้าน HVAC นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เอามาโชว์ในวันนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวเนื่องกับงาน ที่เป็นเรื่องของ อนุรักษ์พลังงานนะครับเรื่องของ Save Energy นะครับ อันที่ 1 ก็คือจะเป็นเรื่องของตัว Heat Recovery นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในการแลกเปลี่ยนอากาศร้อนอากาศเย็นนะครับ ก็คือบ้านเราเนี่ยโดยหลักแล้วอากาศข้างนอกมันร้อนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ส่วนในพื้นที่ที่เรามีการปรับอากาศเนี่ยส่วนใหญ่เราจะต้องมีอากาศเสียเนี่ยไปทิ้งเพราะว่าข้างในคาร์บอนต่างๆ ก็จะเยอะ ครับแทนที่เราจะเอาอากาศปล่อยไปทิ้งเปล่าๆแล้วก็เอามาผ่านไอตัว Heat Recovery ตัวนี้ครับ ก็คือมันก็จะแลกเปลี่ยนจากอากาศร้อนเข้ามากับอากาศเย็นที่เราเอาไปทิ้งนะครับ ส่วนที่ได้ก็คืออากาศที่เราจะเติมเข้าไปเนี่ยอุณหภูมิมันก็จะลดลง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Air Condition ที่เราใช้ข้างในเนี่ย sizing มันก็จะเล็กลงนะครับ ประหยัดพลังงานมากขึ้น กินพลังงานน้อยลงนะครับ efficiency ดีกว่าเดิมนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์อื่นๆ เช่น Electronic Expansion Valve นะครับ ทุกวันนี้เทรนด์เรื่องของตัว Air Condition ที่เป็น Inverter หรือว่าพวก VRF VRV ต่างๆเนี่ย ก็เข้ามาในบ้านเราอยู่แล้ว ซึ่งไอตัว Electronic Expansion Valve ของเราเนี่ยมันก็จะมีหน้าที่ในการ ลดภาระของน้ำยาที่จ่ายเข้าเครื่อง ให้มันลดลงตามอุณหภูมินะครับ ตรงนี้เรามี innovation ต่างๆ เข้ามาใหม่ๆ มากมายนะครับ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ building efficiency นะครับมางานเนี้ยมองว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบอย่างก็แล้วกันนะครับ ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเลือกใช้อุปกรณ์อะไรยังไงดีนะครับ แล้วก็เพื่อที่สุดท้ายก็คือเรื่องของพลังงานที่เราใช้น้อยลงนะครับ โลกก็เป็นกรีนมากขึ้น